สวัสดีค่ะปันปันนะคะ วันสงกรานต์กันแล้วนะคะ ทุกคนก็คงต้องเตรียมตัวไปเล่นน้ำกันใช่ไหมแต่เวลาเราไปเล่นน้ำเนี่ยเราก็ต้องเจอทั้งแดด เจอทั้งน้ำหน้าก็เปียกเครื่องสำอางก็หลุดทำยังไงล่ะ นี่ปันมีเคล็ดลับมาบอกทุกคนค่ะ ใช้นี่แหละค่ะครีมกันแดด W2M by B Secret นะคะครีมกันแดดผสมรองพื้นเนื้อ matte บางเบาค่ะ แต่ว่าปกปิดแล้วก็กันน้ำค่ะ พร้อมให้สาวๆไปเที่ยวสงกรานต์กันเต็มที่เลยค่ะทาให้ดูนะ
ทาไปใช่ไหมหน้าเราก็จะขาวแถมยังกันน้ำด้วยเห็นไหมหน้าขาวขึ้นเห็นไหมนะ
เท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะว่าหน้าจะหมองคล้ำเพราะแดด หรือว่าเครื่องสำอางจะหลุด น้ำค่ะ จะเห็นได้นะคะตอนนี้หน้าเปียกแล้ว นี่ มาซับให้ดู นี่นะ เท่านี้นะคะสาวๆทุกคนก็ไปเล่นน้ำกันอย่างสบายใจได้เลยนะคะว่าหน้ายังขาวกันน้ำแล้วก็กันแดดแน่นอนค่ะ